ท่านเป็นผู้พิจารณานั้นสุดยอด
เอาละครับ ปล่อยสี่ลำครับ เที่ยวชิง ชิงถ้วยขอครับ ออกมาแล้วครับ
ออก ออกออกมาแล้วมาแล้วสี่ทีมสี่ทีมร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสิงห์เจ้าสิงห์เจ้าหวานสิงห์เจ้าหวานเหมยตู้ซ่าเหมยตู้ซ่าของทีมงานร่องน้ำแดงร่องน้ำแดง
ลูแรกครับ ซ้ายมือสุดสิงห์ย่าหวานครับ ลูกกลาง อะไรนะ เมยตูซ่าครับ ลูกสามเทพนาคราช ลูกที่สี่ เจ้าแม่สุมนทาครับ สิงห์ย่าหวานครับ ลูกสองเมยตูซ่า ลูกสาม เทพนาคราช ลูกสี่ เจ้าแม่สุมนทาครับ
ไปไหนไปไหนไหนไหนเอา ออกมาพระเจ้า เอาสิงห์เจ้าหวานครับลองน้ำแดงลองน้ำพลิกโตครับเปิดกันแล้วดีเปิดตู้ซ่าแต่ว่าลองน้ำเจ้าแม่สุมนทา
ลูกแรกน่าจะฉีกหนีไปไกลแล้วครับ เหลือสามลูกนี้ครับ
เฮ้ยตู้ซ่าตู้ซ่า
เรือล่มครับ เรือล่มครับ นำมาดีๆล่มซะ
โอ้โห ขอเสียงตบมือให้กับเรือทั้งสี่ลำนะครับโอ้โหครับผู้ที่ได้ที่หนึ่งครับก็จะได้รางวัลเงินสดหนึ่งพันสองร้อยบาทครับแล้วก็ที่สองแปดร้อย ที่สามครับที่สี่ครับคนละห้าร้อยบาทครับถือว่าเป็นสีน้ำใจครับ ถือว่าเที่ยวนี้นายกได้มอบรางวัลให้กับพวกเราครับของอาจารย์เดอร์ประกาศครับครับเชิญครับ ผลการแข่งขัน ในระบบน้ำลงพบกันทั้งสี่ทีมดังนี้ สิงห์เจ้าหวาน หนึ่งเข้าอันดับที่หนึ่งเหมยตู้ซ่าสองเทพนาคราชที่สามเจ้าแม่สุมณฑาที่สี่ ผลปรากฏว่า กรรมการตัดสิน ให้ทั้งสี่ทีมหนึ่งสองสามสี่นั้นเป็นที่เรียบร้อยเพียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสี่ทีมอีกสักครั้ง ท่านนายกนิรันดร์ครับนี่แหละคือประโยชน์ของเรือท้องแบนครับประโยชน์ของเรือท้องแบน
ผมก็ไม่ได้จับตาดู
ขอบคุณท่านนายกนิรันดร์เป็นอย่างสูง
อันนี้ เทพนาคราชได้อันดับสามครับ
เอาต่อครับต่อว่ากันไป
สิงห์หญ้าหวานครับ สิงห์หญ้าหวานครับ ที่หนึ่งขอครับ
ที่สามครับเรียนเชิญครับ
สาวสวยเหมยตูซ่า ได้อันดับสองครับ ของ เรือ ถ้วยขอ
มันก็รอบชิงอีก เสียงยังมันได้มาเสียงดังใส่กันแต่ละลำอยู่
สวัสดีครับผม เอ้า <laughs> มันคือหล่มมาล้ำนะเป็นเท่าไหร่ครับคือ
จากเด็กคุ้มหลาย
คือน้ำมาดีๆเลยคือ หล่มไปจ้ะ
น้ำมาดีๆแม่หลายหล่มเลยฟังนั่นมาน้ำมาดีๆ คุ้มหลาย